ขอลองอะไรหน่อยได้ปะ เอาตาน้องเจนมาแตะที่ตาพี่
พอจะทำหนังยาวเรื่องแรกอะไรเงี้ยเนาะก็รู้สึกว่าอยากทำเรื่องที่มันเป็นตัวเรามากที่สุดก็เลยหยิบยืมเรื่องราวความสัมพันธ์บางอย่างมาจากชีวิตจริง ซึ่ง Butterfly Kiss ใช่ป่ะคะเหมือนแค่เหมือนกับว่าเล่นสิ่งนี้มาก่อนแล้วก็เพิ่งมารู้ว่ามันเป็นเหมือนการจูบกันผ่านขนตา แล้วเราก็รู้สึกว่ามันช่างดูผู้หญิงมากๆคนที่จะเล่นสิ่งนี้ได้มันต้องเกิดความสบายใจอะค่ะเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันมากๆ
ไม่เคยจะแบบเอาหน้าใกล้ๆกันอะไรขนาดนี้เลยค่ะคือเอิญคือใกล้ที่สุดละในชีวิตที่ต้องแบบแล้วจุ่มอยู่อะนานมากค่ะ
จริงๆใครก็ pick up มาจากน้องๆด้วยอะไรเงี้ยตอนเวิร์กช็อปให้สองคนนี้ลองแบบ improvise ในการเล่นสิ่งนี้อะไรเงี้ยการสัมผัสบางอย่างมืออย่างท่าทางอะไรเงี้ยเราก็ให้น้องสองคนลอง explore อะไรคือความรู้สึกที่สบายใจ
พร้อม and action
พี่แอนสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นขา
เอ็น slate ครับ
พอได้เล่นในซีนจริงแล้วเป็นไงบ้าง
จากห้องเวิร์กช็อปก็รู้สึกว่า มันเจออะไรมากขึ้น เยอะ มันมีสมาธิด้วยแหละ
ใช่เราต้องมีสมาธิมากๆจริงๆเพราะคนมันเยอะมาก
แล้วค่อยๆผ่าออก
end slate จ้า slate นะ
มันรู้สึกไม่ได้บิวไม่ได้อะไรเลยค่ะแต่ว่าแค่หันไปแล้วแบบเห็นดวงตาเขาอะแค่นั้นเลยค่ะทุกอย่างก็มาเลยหนูแบบ enjoy มันแล้วที่แบบเรารู้สึกมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สองคนนี้มันไม่ได้คิดมาว่าจะเล่นอะไรอ่ะมันเหมือนกับสิ่งเหล่านั้นมันอยู่ข้างในตัวไปแล้วแล้วก็ react กับสถานการณ์ตรงหน้าแค่นั้นเลยซึ่งมันดีมากๆ
พอเรามาแบบอยู่กับสถานการณ์จริงๆแล้วอยู่กับคนที่เล่นจริงๆเอ้ยตอนนั้นเราเป็นแบบพี่แอนกับน้องเจนแล้ว
โหน้องเขาก็คลิกกันเลยก็เลยรู้สึกว่ามันเป็น perfect match ที่ได้เจอน้องสองคนนี้ค่ะ